พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะคะ ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบนะ หลังจากนั้นกดที่คำว่าตกลงได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้นะ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้ว ยังไงก็รอการแจกในรอบถัดไปแล้วกันนะคะ ก็กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะ แจก True Money Wallet ฟรีวันที่ 1 ธันวาคม ใครชอบกิจกรรมนี้ หรือใครอยากจะรู้วิธีการร่วมสนุกกิจกรรมนี้ดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครยังรับไม่เป็นต้นคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วนะคะว่ารับยังไง ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ วันนี้จะเป็นการแจกแบบปักหมุดนะ แต่ก่อนที่จะบอกว่าแจกเท่าไหร่ หรือว่าก่อนที่จะสร้างซองให้ดู ขอฝากกิจกรรม Coin Hunter ตรงนี้อีกรอบนึง ซึ่งกิจกรรม Coin Hunter ตรงนี้เป็นกิจกรรมของแอป True Money Wallet เขา เพียงแค่เรากดที่ลิงก์แล้วก็โอนเงิน 1 สตางค์ให้เพื่อน แล้วเราก็จะได้รับหัวใจ 1 ดวง ซึ่ง 1 สตางค์ที่เราโอนน่ะมันเป็น 1 สตางค์ฟรีที่แอปเขาให้ มันไม่ใช่เงินเรา แอปนี้กิจกรรมนี้ฟรี 100% พอเรา โอนเงินให้เพื่อนเสร็จใช่ไหม เราก็จะได้หัวใจ 1 ดวง การเล่นเกมก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะ อันนี้คือการเล่นเกม เราก็กดเข้าไป เดี๋ยวมันจะมีกล่องของขวัญทั้งหมด 7 อันให้เราสุ่ม ซึ่งกล่องของขวัญแต่ละกล่องมันจะมี2 บาท 0 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 50 บาท 20 บาท แล้วก็ 100 บาทนะคะ อันนี้อยู่ที่เราสุ่มได้เท่าไหร่นะ การสุ่มก็แค่กดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอเค อันนี้ได้ 2 บาท เราเปิดได้เท่าไหร่ เราก็สามารถเก็บสะสมยอด แล้วก็สะสมให้ถึงขั้นต่ำ 20 บาท แล้วเราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย การถอนเงินเราจะกดตรงนี้ก็ได้ นี่ด้านล่างตรงนี้ที่เขาเขียนว่าแลกเงิน หรือว่าเราจะมากดตรงนี้ก็ได้ นี่ข้างบนตรงนี้ที่เขาเขียนว่าแลกเงิน อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ขอแลกเลยละกัน นี่นะคะ คำแรกขอสำเร็จ กลับไปที่หน้าหลัก อันนี้แลกเสร็จแล้วจำนวนเงินไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปดูใน wallet นะคะว่ามันมีเข้าจริงไหม 60 บาทที่แลกไปเมื่อกี้ ระบบแจ้งแล้วนะคะว่ามียอดเข้าอยู่ที่ 60 บาทนะ เดี๋ยวน้องที่ดูนะในรายการ อันนี้คือรายการที่เรารับเมื่อกี้นะคะ 60 บาท กดถอนเสร็จเงินเข้าทันที ในบางครั้งมันอาจจะช้านิดนึง แต่ว่าเงินเข้าแน่นอน อันนี้ให้ดูแล้วนะคะว่าได้จริง ใครยังไม่มีกิจกรรม Coin Hunter ก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ ส่วนการแจกของเราวันนี้จะแจกอยู่ที่ 50 บาท ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับมีทั้งหมด 45 คน อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การสร้างซองหมายถึงว่าสร้างให้ดูนะคะ ไม่ได้สร้างให้ทำตาม ส่วนลิงก์ซองเดี๋ยววันนี้นะคะ จะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ เวลา 21:12 น.ลิงก์เดี๋ยวจะปักหมุดต่อจากที่ปักหมุดของ Coin Hunter พอลงคลิปเสร็จเดี๋ยวปักหมุด Coin Hunter ไว้ พอถึงเวลาลิงก์จะต่อกันเลย ยังไงก็มารับนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่ถามว่าแล้วกิจกรรม Coin Hunter มันดูในแอปตรงไหน คือเข้ามาดูในตรงเนี้ยมันไม่มีเนี่ยตรงเนี้ยเมนูพวกเนี้ยมันไม่มีมันไม่ขึ้น ที่นูดูตรงนี้ที่ดูก็คือตรงรูประฆังข้างบนตรงนี้นะ มันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ เสร็จแล้วก็ให้เราดูตามนี้ นี่อันนี้ หรือการแจ้งเตือนตรงนี้ก็ได้ มันจะมีจากการแจ้งเตือนกิจกรรมอยู่ เราก็กดเข้าไป เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะคะ อันนี้คือการดูของ Coin Hunter นะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet แล้วก็การมาอัปเดตกิจกรรมของ Coin Hunter ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้ ใครยังไม่มีก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ อันนี้ฟรี 100% ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ